สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวแฮมเบอร์เกอร์เมนู slider นะครับ แบบที่มันเป็นตัว Interactive Component นะครับ ก็คือเราจะไม่ใช้แบบตัวจากเฟรมหนึ่งไปอีกเฟรมหนึ่งนะครับผมซึ่งแบบนั้นนะครับผมเป็นแบบที่เขาแบบเริ่มต้นนะครับ เราเก่งแล้วนะผมเราก็advance มันไปนะผมก็ค่อยๆแกะเอานะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากเลยนะผมผมแกะไปตั้งนานนานนะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมนะผมอย่าลืมกดติดตามนะผมกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมผมก็มีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมซึ่งเป็นคอร์สเรียนที่สอน Figma นะครับผมไม่มีวันหมดอายุนะครับ ก็ค่าเรียน พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้เรียนเนื้อหาตามนี้นะครับผมก็ลองไปดูได้ใน description นะครับผมมีการสอนออกแบบ mobile app แล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มเนื้อหาตัว responsive Website นะครับผม ออกแบบให้ตรงตาม Grid System อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มให้นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาพวกตัวที่เป็น Design System ด้วยนะครับ จริงๆผมก็มีประสบการณ์ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด ปีไปแล้วนะครับผมอ่ะอย่าโม้เยอะนะครับผมมาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เราเริ่มต้นนะครับผมจากการสร้างตัวเฟรมของเรานะครับ เฟรมของเราตัวนี้เราจะให้เป็น iPhone สิบสี่ นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะสร้างในส่วนของตัวที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับผม โอเค ซูมเข้าไป ปับปับปับนะครับ สร้างแฮมเบอร์เกอร์เมนูของเรานะครับ จากสี่เหลี่ยมนะครับผม เอาเป็นความยาวประมาณสัก ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ สูงสองนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นโค้งๆหน่อยนะครับผม เป็นแคปซูลนะครับ ใส่ไปเลย หนึ่งร้อย นะครับผม ที่ตัว corner radius ของเรานะครับผม แล้วก็ปรับสีนะครับ เป็น อ่ะ เป็นสีน้ำเงินละกัน ประมาณนี้นะครับ มันจะม่วงแล้ว โอเค น้ำเงินประมาณนี้ duplicate มันนะครับผม Command D นะครับ อ่ะ สองตัว หนึ่ง สอง จากนั้นนะครับ ผมสร้างเฟรมมาครอบมันนะครับ ให้มันอยู่ในเฟรม เอาเป็นประมาณนี้ สามสิบสี่ คูณ อ่ะ สามสิบสี่ คูณ ยี่สิบแปด นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดให้ตัวแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะครับ อยู่กึ่งกลางเฟรมเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ผมใส่ <laughs> ทำไมต้องอ่ะด้วยไม่เข้าใจ <laughs> ไม่อ่ะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัว stroke นะครับ เป็นสีเทา เป็นสีน้ำเงินดีกว่า อ่า จิ้มไปก่อน ประมาณนี้นะครับ เราจะได้รู้ขอบเขตของตัวแฮมเบอร์เกอร์เมนูของเรานะครับ แล้วก็ซูมมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ผมว่ามันไม่สวยเลย ผมเอา stroke ออกดีกว่า เอาประมาณนี้แหละนะครับ ให้เรารู้แหละว่ามันเป็นแฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับ พื้นที่ก็ประมาณนี้เอามาไป over มันก็เห็นแล้ว จากนั้นนะครับ เราจะสร้างส่วนที่เป็นตัวที่เป็นสี่เหลี่ยม เป็นพื้นที่ของเมนูของเรานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราใช้วิธี basic เบื้องต้นนะครับผม ผมเข้าใจว่าทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เมนูเราเป็นสีดำนะครับผม อ่ะ ไม่อ่ะสิ <laughs> เมนูเป็นสีดำประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ให้ตัวสี่เหลี่ยมนะครับผม rectangle สี่นะครับ ดูที่ layer หน้าซ้ายมือเรานะครับผม ลากมันเข้ามาให้อยู่ในเฟรมของตัว iPhone สิบสี่ขีดหนึ่งนะครับ พอลากเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับ มันหายไปนะครับ เพราะว่าที่ iPhone สิบสี่ขีดหนึ่งของเราดูที่ property ด้านขวามือนะครับผมเห็นไหมฮะ มันมันติ๊กอยู่ keep content นะครับผม ติ๊กมันออกปั๊บ อ่า เห็นแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับผม duplicate ตัวเมนูมา ไอตัวเฟรมอีกตัวหนึ่ง โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ลากสีดำตัวนี้นะครับผมเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำแบบสองเฟรมนะครับ ซึ่งเป็นแบบ basic พื้นฐานนะครับ เราเก่งแล้วนะครับผม เราก็จะมา advance กันนะครับผม แต่ในชีวิตความเป็นจริงนะครับผม แค่นี้ก็พอนะครับ แต่เราแค่อยากจะประยุกต์ใช้นะครับ อ่ะ อ่ะอีกแล้ว คลิกที่ prototype นะครับ ลากเส้นลิงก์นะครับผม มาที่ตัวเฟรมที่สองนะครับ แล้วก็ตัว action ด้านบนของเราเป็น on tap ก็คือเราจะกดมันนะครับ ด้านล่างก็เป็น smart animate นะครับ เพราะว่าคลิกปุ๊บ มันก็จะมาปื๊ดอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ที่ตัวเฟรมที่สองนะครับผม คลิกที่พื้นที่สีดำนะผมลากเส้นลิงก์กลับไปปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ตัว Windows ของมันก็เป็น on tap นะครับ เป็น Smart Animate นะครับ ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นคลิกที่ตัว iPhone สิบสี่ขีดหนึ่งนะครับผม ผมตั้งชื่อดีกว่า พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับ ชื่อเฟรมของเรา โอเค คลิกที่ พี หนึ่ง นะครับ กดปุ่ม Preview ปั๊บ รอดูนะครับผม โอเค คลิกที่ แฮมเบอร์เกอร์เมนู เรียบร้อยนะครับผม คลิกกลับนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ โอเค นี่รู้คอนเซปต์แล้วนะครับผมก็มีต้นทางปลายทางนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ดูนะครับ ชื่อนะครับผมของตัว Object แต่ละตัวนะครับผมต้องเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการนะครับผม ถ้าชื่อมาไม่เกิดเหมือนกันนะครับผม สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำการ fade in แล้วก็ fade out นะครับผม เพราะมันหาตัวต้นทางหรือปลายทางไม่เจอนะครับผม มันก็เลยมาแบบ fade in fade out อย่างนี้ อ่า ดูมือนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ผมลบ พี สอง ทิ้งนะครับ แล้วก็มาที่ดีไซน์นะครับผม เนื่องจากว่าเราเก่งแล้วนะครับ เราจะมาทำให้มันเป็นตัว component กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะต้องวัดขนาดพื้นที่ของตัวสิ่งที่เราต้องการให้แสดงผลนะครับผมก็คือผมจะสร้างเฟรมขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับไม่สร้างดีกว่าเอาไหมเราเลือกตัว Object Hamburger เมนูของเรานะครับผม เดี๋ยวผมเติมเมนูดีกว่า เอาเป็น Home Duplicate มานะครับ About Duplicate Product duct แล้วก็ Service นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นเอาเป็น contact นะครับ โอเค แล้วก็จัดให้มันเท่ากันนะครับผม ระยะห่างระหว่างตัวเมนูนะครับ เลือกที่ตัว property ขวามือนะครับผม ในส่วน distribute vertical นะครับ เราก็ได้กึ่งกลาง อ่า ระยะสเปซที่เท่ากันในแต่ละเมนูนะครับผม จัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ทีนี้มันจัดให้อยู่กึ่งกลางมันจัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอตัวหนังสือนะครับ ผมดูนะครับผมที่ layer นะครับ มันอยู่ด้านบนนะครับ เฟรมของเราเราดึงมันเข้ามานะครับ ให้มันอยู่ที่ตัว พี หนึ่ง นะครับผม โอเค พอมาอยู่ปุ๊บเนี่ยเราถึงจะจัดตัวตำแหน่งต่างๆได้นะครับผม ซึ่งเป็นปัญหาของหลายๆคนเลยนะครับผมก็คือว่าเวลาที่เราทำการจัดตำแหน่งของตัว Object ต่างๆ แล้วมันไม่มีเส้นให้เราดูนะผมเพราะว่าเราไม่ได้เอาเข้ามาอยู่ในตัวเฟรมเดียวกันนั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับผมผมก็จะทำการกรุ๊ปนะครับ ในส่วนของตัว slider นะครับผมคลิกขวาแล้วก็กรุ๊ปมันนะครับผมเราจะมี สองตัวนะครับผม เฟรมที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวแฮมเบอร์เกอร์เมนู เฟรมที่สองก็คือตัวเมนูที่มันจะสไลด์นะครับ จากนั้นผมเลือก Object สองตัวนี้ คลิกขวานะครับ เลือกที่ Frame Selection นะครับ ผมปั้งเรียบร้อยนะครับ มันจะอยู่ under หรือภายใต้ตัวเฟรมที่สองที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นนะผมผมขยายเฟรมออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันมีขนาดเท่ากับตัวที่เป็นตัว artboard ตัวเฟรมนะครับผม ผมก็ทำการเลือกในส่วนของเฟรมที่หนึ่งนะครับผม ผมเอามันลงมาอีกนิดนึง ให้มันหลุดจากตัว safe area นะครับผมประมาณนี้นะผมคร่าวๆนะครับ ทีนี้ผมได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำยังไงครับ สร้างให้มันเป็นอะไรครับ Component นั่นเองนะครับผม โอเค คลิกที่ไอคอน Create Component ด้านบนปั๊บเรียบร้อยนะครับ ผิดครับ ผมเลือกผิดครับ เราเลือกที่เฟรมที่สองนะครับผม เอาใหม่ผม control Z กลับไปก่อน เลือกที่เฟรมที่สองนะครับผม แล้วก็คลิกที่ตัว Create Component ด้านบนนะครับผม เมื่อกี้ผมไปเลือกที่ พี หนึ่ง นะครับผมคือผมไปเลือกเฟรมนะครับ ที่เป็นตัวของ mobile นะผม เราคลิกที่เฟรมที่สองนะครับผม ผมคลิกที่ตัว Create Component ป้างเรียบร้อยนะผม เราจะเห็นนะครับว่าตัว Component ที่เราสร้างนะผมมันอยู่ under เลยครับผม พี หนึ่ง นั่นเองครับผม เราก็เอามันออกมา ลากมันขึ้นไปด้านบนนะครับผม โอเค เราก็จะได้ในส่วนของตัว Component ขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Component ตัวที่หนึ่งนะครับผมก็คือตัวเมนูเนี่ยมันอยู่ด้านด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้มันคลิกแล้วมันสไลด์เข้ามาอย่างนี้ โอเค จากนั้นนะครับ เราคลิกที่ไอคอนบวกนะครับผมที่ตัว Create Component ด้านบนก็คือการ add variant ลงไปปั้งนะครับผมเพิ่มขึ้นมาแล้วครับผมอยู่ด้านล่างนะครับ ซูมออกมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากนั้นนะครับที่ variant ที่สองนะครับผมในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ผมก็ทำการเลื่อนนะครับผม ตัวที่เป็น Object ของเรานะครับผมเข้าไปปึ๊บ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 เลื่อนเข้าไป ประมาณนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการคลิกที่ตัวแฮมเบอร์เกอร์เป็นของเรานะครับผม เราคลิกที่เฟรมก็ได้นะครับผม ที่ layer ด้านซ้ายมือของเรานะครับผม เฟรมที่หนึ่งนะครับ คลิกที่แท็บ prototype นะครับผมทำการลากเส้นลิงก์ลงมา ด้านล่างนะครับผม แล้วก็เป็น on tap นะครับผม เราก็จะกดกันนะครับผมที่ด้านบนนะครับผม แล้วก็ตัวด้านล่างเราก็เป็น smart animate นะครับ พอคลิกปุ๊บ คลิกปุ๊บมันก็จะสไลด์มานะครับผม แล้วก็ที่ด้านล่างนะครับผม เราคลิกที่กลุ่มที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ลากเส้นลิงก์ขึ้นกลับไปนะครับผม ก็คือว่าพอให้เราคลิกพื้นที่ที่เป็นสีดำนะครับผม มันก็จะทำการสไลด์กลับนั่นเองนะครับผม โอเค แค่นี้นะครับผมเป็นอันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามา test กัน เราคลิกที่แท็บ Design นะครับ โอเค แล้วก็คลิกที่ Asset นะครับผม ลากตัว Component เข้ามาภาพเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ จัดตำแหน่งมัน ประมาณนี้นะครับผม คลิกที่เฟรมที่หนึ่งนะครับผม พี หนึ่ง กดปุ่ม Preview ซูมไปก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดปุ่ม Preview เดี๋ยวดูกันนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าตัวที่สไลด์มาเนี่ย ตัวสีดำเนี่ยนะครับผมมันมาชนขอบหรือเปล่า โอเค เห็นไหมครับ มันไม่มีตัวเมนูขึ้นมานะครับผม เพราะว่าอะไรครับ กลับไปที่ layer นะครับผม เพราะว่าไอตัวเฟรมที่สองที่เราลากขึ้นมานะครับผม มันยังไม่อยู่ under พี หนึ่ง นะครับผม เราลากลงมานะครับผม ให้มันอยู่ under ตัว พี หนึ่ง นะครับ โอเค อย่างเงี้ยนะครับผมก็คือให้มันมีตัวลูกศรนะครับผมก็สามารถที่จะ disclosure มันนะครับผมเปิดปิดได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ เห็นไหมฮะตอนนี้อยู่ที่ พี หนึ่ง แล้วนะครับ เราคลิกที่ พี หนึ่ง นะครับผมถ้าไม่ต้องการให้มันแสดงผลตัวสไลด์เมนูคลิกที่ตรงไหนครับผม property ของเมื่อคลิกที่ keep content นะครับผมปั้งเรียบร้อยนะผมหายไปแล้ว ถ้าจะแสดงก็เอาตัว check box ออกนะครับผม โอเค คลิกที่ พี หนึ่ง นะครับผมกดปุ่ม preview อีกครั้งหนึ่งครับ ปั้ง ดูกันนะครับผม โอเคมาแล้วครับ กดปุ่มคลิกปุ๊บอ่า เรียบร้อยนะผมคลิกกลับปั๊บเห็นไหมฮะ โอเค ง่ายไหมครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์เมนูแบบที่เป็นอะไรครับผม แบบที่เป็นตัว component นะครับผมเป็น interactive component นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะถ้าไม่เข้าใจมันก็ยากนะครับ แต่ถ้าเข้าใจมันก็ง่ายนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับผมก็คือว่าฝึกฝนบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ให้มันคุ้นชินฝึก basic นะครับ พอเราฝึก basic ได้ปุ๊บนะครับ เวลาที่เราไปเจองานยากๆนะครับผมเราก็นำตัว basic เหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมาพัฒนาปรับปรุง advance ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะฝากไว้อยู่บ่อยๆนะครับผมแล้วก็อืมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าผมก็อยากจะพูดอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็คือว่าสังเกตนะครับผมว่าเวลาที่ผมสอนส่วนใหญ่นะครับผมผมก็จะไม่ค่อยแบบสอน ux ไปเต็มๆเลยนะครับผมผมก็จะมักแบบสอนแต่ ui นะครับผมแล้วก็เน้น ux บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะว่าผมก็อยากเพราะผมคิดว่านะครับผมว่าการทำงานทางด้าน ui นะครับผมมันมันสามารถที่จะเริ่มต้นได้ง่ายสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงสายงานนะครับ เพราะว่าตัว ux เนี่ยนะครับผมมันเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลานะครับผมเราอาจจะแค่รู้ basic ตัว process เบื้องต้นนะครับ แล้วค่อยๆปรับปรุงเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราอยู่หน้างานจริง ๆ นะครับผมน้อยคนนะครับผมที่จะได้ทำเรื่องของ ux จริง ๆ นะครับผมส่วนใหญ่คนที่อยากจะคนที่จะบอกว่า เอ้ยเป็น ux ไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมานะครับผมมันก็เป็นแค่เรื่องของ usability นั่นเองนะครับผมเขาไม่ได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของการทำ ux จริง ๆ สักเท่าไหร่หรอกครับ ก็เป็นประมาณนี้นะผมก็อย่าไปกลัวมันนะครับ ก็ค่อยๆฝึกฝนไปนะครับ เริ่มต้นผมก็แนะนำนะครับผมเริ่มต้นจาก ui ไปก่อนนะครับ ให้เราได้เข้าไปสัมผัสนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เรื่องของ flow นะครับ ออกแบบตัว in อ่าตัว information architecture หรือ ไอ เอ ให้เก่งๆนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้แหละครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ